อันคือคืออึ่งแท้ อันเดียวอึ่งแหมมันแม่อึ่งน้อยแหม
เนาะเขียดลาย
มันคืออึ่งน้อยแท้ จักโตเดี๋ยวนี้ปู่สิเอาไปปิ้ง
จะเอาหมดลงรุ่นที่นี่ที่นี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมักหลายก็อีแข็งน่ะมึงน่ะกับหมาน่ะคักอยู่ดอกมึงน่ะ มันจักโตเดี๋ยวนี้ เอาเขาเปิดไฟไว้บ่มันคือมาลงคือมันโดดตกน้ำฝนตกเกาะมันเลยหาวบ่
มันตกลง
เออมันหาวมันก็เลยโดดใส่สะอันนี้ จอบมันเฮ็ดไว้ฐานนั่นถ้าไต่อะ ไต่แมงคือเห็นมีหลายตัวอยู่ มันมุดน้ำหนีบ่
ตายวะ
อืมตายใหม่ๆอยู่ปิ้งได้อยู่ อันนี้สีดได้หยังอยู่
อืม
เอาวิ่งหน่อยพุ่นแหล้ว <laughs> เขาจับเอาอะ ไหนบ่โอ้ตัวบักใหญ่เลย จอบมันเฮ็ดไว้มีฮอดลำโพงไว้ถ้าไต่แมงไต่หยัง <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยมีเขียดปู่ว่าอย่าไปปิ้ง กับท้องเถียงมาน้ำปู เพื่อนน่ะกระท้องก่อนน่ะ คักเคยแล้วค่ะปูมามึงน่ะ อันเดียวลอยยืนแม่อันคือจังโตอึ้งหน่อยน่ะแม่มันมุดน้ำอีกแล้ว มันลอยอยู่ข้างบนมาหั่นแหม่โตโตคือลายคืออึ้งน่ะแหม่
คำเหรอ
เออคือจังอึ้งหน่อยนี่แหม่มันมุดน้ำอีกแล้วว่าหั่นมันขึ้นมาอยู่
นี่บ่
เออนั่นแหละเออตัวนั่นล่ะ ตัวนี้แหละ
อยากจะคำ
ว่ามันอึ้งหน่อยไหม เอาตัวนั้นไปน้ำเนี่ยมันตายใหม่ๆอยู่เนี่ย ตอนนี้ตายโดนเนี่ยมันบ่แหล่บ่หยังไหม ไปปิ้งกับเขาวะ ไอ้ปูงงวันเพิ่นน่ะสมุนอีแข็งมันขุดอีหยังอีกมึงน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาขุด เพิ่นน่ะกับสองสิง เป่าเรียนน้ำปูมา <laughs> นี่อากาศดีตอนนี้ก็บ่ายสองสิบ่ายสามแล้วแหละแดดลมลมตก ก็เลยบ่ฮ้อนปานใด แข็งมึงไปขุดหยังอีกเขาเฮ็ดไว้เขาเฮ็ดไว้ดีๆก็ไปขุดนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาขุดจิตดินแล้วอีแข็งน่ะ มันเบิดแล้วบ่ปู
อืม
ไปเบิ่งซอยปูดูแทงไปเบิ่งดิไปเบิ่งเขียดน้ำปูน่ะมันคือเอามักเอามาในเฮียนเถอะไปเบิ่งซอยปูดิมีอีกบ่หาซอยปูนี่นั่นเบิดแล้วมั้งเบิดแล้วล่ะซ้ำนี่ก็อิ่มดอกผู้เฒ่านี่อืมนี่ถุงอะ <laughs> เอาตัวนั้นน้ำปูน่ะมันตายใหม่ๆอยู่มันทันได้เหลี่ยทันได้หยังอยู่ตายใหม่ๆอยู่กินได้อยู่เดี๋ยวนี้นะมันทันได้แข็งได้หยังอยู่
เบิดแล้ว
อืม